ตอน ร้านเด็ดพ่อขอแชร์
อยากกินก๋วยเตี๋ยวจัง ไปชวนคุณพ่อกับคุณแม่ดีกว่า พ่อกับแม่คะ หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวจังเลย
เตี๋ยวเหรอ ไปร้านเด็ดพ่อไหม รับรองอร่อย
ไปค่ะ
ผมไปด้วยนะครับ
เป็นไงจ๊ะ อร่อยอย่างที่พ่อบอกไหมล่ะ
อร่อยค่ะ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย
ร้านนี้นะเป็นร้านที่พ่อพาแม่มาออกเดทบ่อย
งั้นถ้าหนูมีแฟนหนูจะพาแฟนมากินร้านนี้เหมือนกัน อิอิ
ๆ <laughs> รอบหน้าพ่อกับแม่จะไปกินร้านโปรดดูบ้างนะ
จัดไปค่ะ
เพิ่มช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันกับกิจกรรมต่างๆ เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกวิธีหนึ่งนะคะ